สวัสดีปีกระต่ายค่ะ ปีกระต่ายเดือนนี้ดวงไม่ดี สี่สิบห้า วันเตรียมตัวเลยค่ะนะคะร้ายทุกรูปแบบมาแล้ว หมายเลขนี้เขาบอกว่าร้ายทุกรูปแบบไม่ไม่ได้ระบุยี่ห้อร้ายแบบไหน ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันใส่เสื้อผ้าสีเขียวเยอะๆค่ะ ฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าดำได้ค่ะ สีขาวก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขียวจะบั่นทอนได้ดีจากที่เรียนมานะ เพราะว่ามันเป็นดาวร้ายธาตุดิน เราต้องใช้ไม้ไปทำให้มันอ่อนพลังนะ ก็ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรมาแก้ได้หรอก เรียนมาว่าเออสีสีมาแก้ได้นะคะ เขาเรียกว่าใช้ธาตุเรือนแปดธาตุเรือนแปดก็คือทิศหัวนอนเนาะ นอนตามนอนนอนไปที่ดาวมงคลที่เคลื่อนตัวมาตามทิศนั้นๆ เราจะได้ไม่แย่มากค่ะ และใส่เสื้อผ้าสีเพราะว่าเลขนี้มันร้ายเอาใส่เขียวไปบั่นทอน เราก็ใส่ไปสิก็เรียนมา เรียนมาค่ะ เรียนมาตั้งแพง เรียนมาเรียนยากด้วยนะคะค่ะ ก็ระวังสุขภาพนะ ยิ่งตั้งแต่นี้ไปจนถึงมิถุนาเลยค่ะ ต้องระวังนะคะ มิถุนาเลขเลขเลขเข้าโรงพยาบาลเบิ้ลน่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆบอกเรื่อยๆ แต่ปีกระต่ายต้องดูแลสุขภาพเลยนะคะ ปรารถนาดีไม่เคยคิดว่าจะมาขายของจะอะไรทั้งสิ้น ไม่มีพุทธพาณิชย์ใส่เสื้อผ้าสีขาวๆ เขียวๆ เยอะๆค่ะ ฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าได้ค่ะนะคะ เดือนนี้ร้ายมากนะจะแย่ไปเลยค่ะ แย่ยาวเลยนะคะ นี่ไม่พูดเล่นพูดจริงนะ นอกจากกระต่ายที่เงินเยอะๆร่ำรวยมากๆนะ มีของเดิมเยอะๆ ก็โอเคระวังเรื่องหมดเงินนะคะ ระวังไว้ก่อนดีกว่านะคะ ระวังจะได้ไม่แย่มากค่ะ ก็ไม่มีอะไรมีมีแค่นี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นชาวทิศตะวันออกทั้งหลายนอนนอนออกเฉียงใต้เดือนนี้ ตะวันออกเฉียงใต้มีดาวหมายเลขหกเคลื่อนตัวมา นอนไปค่ะนะคะ หมายเลขหกหมายเลขดีนอนไปค่ะ เพราะว่ามันมีดีอยู่เลขเดียวเองอะหรือใครจะนอนไม่ได้เลยค่ะ สู้ไม่ได้ โอเค นอนที่นี่แหละนะ แล้วก็นอนออกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตก นอนตกเฉียงใต้ค่ะ ถ้าท่านที่ไม่เคยฟังฟังซ้ำๆนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะ ทิศการนอนมีดาวมงคลมาช่วยแก้ดวงเสริมดวงได้ค่ะ สีเสื้อผ้าจะไปแก้ดวงเสริมดวงได้เช่นกันที่ดาวหมายเลขค่ะ เพราะฉะนั้นเราเอาสองสิ่งนี้มาแก้ดวงค่ะ อันนี้ไม่ได้เลื่อนลอยนะคะค่ะ ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวจะบอกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเดือนนี้จะเข้ามาบอกอีก ระวังเรื่องการเงินมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ